สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเต็นแปม Channel ก็คือตอนนี้นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วแปมแปมหายไปไหนก็ไม่รู้ เราจะย่องเป็นไปแบบเบาๆนะทุกคน <laughs> ทำอะไรไม่ทราบ
จะขึ้นมานอน
นอนอะไรเห็นพูดคนเดียว
ฉันว่าแล้วว่าฉันต้องขึ้นมา
<laughs> ก็แปมแปมน่ะเต้นนอนดูโทรศัพท์อยู่ดีก็หายไปไหนก็ไม่รู้ไหน เอาอะไรขึ้นมาลุก
ฮะ โอ๊ย อะไรขึ้น
อะไรเมื่อกี้พูดอะไรคนเดียวแล้วขึ้นมาทำไมมันร้อนไหม ฮะ
อืม ก็ทนจะขึ้นได้
ไปดีกว่า ซ่อนอะไรไว้ปะเนี่ย
ไม่เนาะ
ไปแล้วสรุปที่เดินขึ้นมาที่แอบย่องขึ้นมาก็ไม่มีอะไรเลย ก็เห็นมันแปมเดินขึ้นมามันน่าสงสัยก็เลยแอบตามขึ้นมา สรุปไม่มีอะไรเลย คืองงมากโอ๊ยเดินขึ้นมาทำไมเนี่ยอุตส่าห์ย่องให้เบาที่สุดย่องจนไม่ย่องจนเหมือนไม่มีขา
ได้ยินเสียงอะไรขืดขืดแล้วก็เสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
เบาไม่พอหรือโอ๊ยลงแล้วไปดีกว่า
บาย ไม่อยู่เป็นเพื่อน
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย แค่นี้แหละคลิปนี้